สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ วันนี้ทิพย์ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ พบกันวันนี้ในหัวข้อเรื่อง ผู้หญิงรู้สึกยังไงเวลาที่แฟนเก่ามาขอคืนดี หัวข้อในวันนี้นะคะ ทิปก็ได้มาจากเพื่อนๆได้ทักแชทเข้ามาถามนะคะ ส่งข้อความเข้ามาถามว่า ทะเลาะกับแฟนนะคะ โกรธกันแล้วผู้หญิงเธอโกรธมากนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชายได้ทำอะไรผิดไป และเธอก็บล็อกเฟซบล็อกไลน์บล็อกเบอร์โทรตัดขาดการติดต่อทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยก็ถ้าถ้าอยากจะไปเจอหรือว่าคุณผู้ชายเขาอยากจะไปหาเนี่ยเขาก็ไปได้ แต่ว่าเขายังไม่กล้าที่จะทำอะไร เพราะว่าตอนนี้กำลังคิดแล้วก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะไปง้อเธอดีไหม แล้วถ้าง้อเนี่ยโอกาสที่เธอจะให้อภัยมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ได้ปรึกษาเข้ามาประมาณนี้เนาะ ความรู้สึกของผู้หญิงนะคะ ที่มีความเป็นไปได้ว่าถ้าคุณผู้ชายไปง้อเธอแล้ว เธอจะคิดแบบนี้ค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะในหัวข้อแรกนะคะ ความรู้สึกแรกเลยนะคะสำหรับผู้หญิงแล้ว บางคนนะคะ เธอจะให้อภัยคุณค่ะ เธอจะใจอ่อนค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วคุณผู้ชายไปง้อเธอ ไปขอโทษเธอ ไปขอโอกาสเธออีกครั้ง เธอจะใจอ่อนและให้โอกาสคุณผู้ชายค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ในช่วงที่ทะเลาะกันเนี่ยบางทีมันมีอารมณ์ มันมีความรู้สึกที่อยากเอาชนะกันใช่ไหมคะ บางทีก็จะรู้สึกว่า เอ่อ อารมณ์โกรธ อารมณ์แบบไม่พอใจ ไม่เอาแล้ว ไม่อยากคบ ไม่อยากไปต่อแล้วก็ตัดไปเลยเลิกกันไปนะคะ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งนะคะ เมื่อผู้หญิงเธอคิดได้นะคะ เธอจะมีความรู้สึกว่าพอห่างกันแล้ว เธอคิดถึง พอห่างกันแล้ว เธอรู้สึกว่าจริงๆแล้วในใจของเธอมีแต่คุณ จริงๆแล้วเธอไม่ได้คิดที่จะอยากจะให้มันจบแบบนี้ อาจจะเป็นเพราะอารมณ์ในตอนนั้น หรือว่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะ แต่ลึกๆในใจของเธอแล้ว เธอมีแต่คุณ เธอจะให้โอกาสคุณค่ะ เมื่อคุณไปขอโทษ เมื่อคุณไปสารภาพผิด เมื่อคุณ ไปสัญญากับเธอว่าจะปรับปรุงตัวใหม่จะพยายามรักษาความสัมพันธ์ให้ไปต่อ แล้วก็รักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาวเนี่ย เธอจะให้โอกาสค่ะ และเธอก็จะพยายามที่จะ รักษาความรักครั้งใหม่ กับคนเดิมเนี่ยค่ะ เธอก็จะพยายามที่จะรักษาความรักครั้งนี้ให้มันดีที่สุดนะคะ คือความรู้สึกของผู้หญิงนะคะ เมื่อผู้ชายมาง้อเนี่ย เธอก็จะให้โอกาสถ้าเธอยังรักคุณผู้ชายอยู่ค่ะ ข้อสองค่ะ เธอจะให้อภัยคุณผู้ชายค่ะ แต่ว่าเธอจะให้สถานะ แค่เพื่อนเท่านั้น เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ เธอรู้แล้วนะคะ เธอรู้ปัญหาแล้วว่าตลอดระยะเวลาที่ได้คบกันกับผู้ชายมาเนี่ย มันเกิดปัญหาอะไรขึ้น ได้รู้ถึงความรู้สึกของตัวเองนะคะ ช่วงเวลาที่ห่างกันไปเนี่ย เธอจะได้รู้ถึงความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ได้คิดทบทวน และเธอก็จะเข้าใจว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้คนสองคนไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ ทุกอย่างมันจบลงนะคะ แต่เธอก็ได้ไปทบทวนและรู้เหตุผลแล้ว รู้ข้อผิดพลาดแล้ว และเธอก็รู้ว่าต่อให้กลับมาคบกันเหมือนเดิม ทุกอย่างก็ไม่เปลี่ยนไปค่ะ เธออาจจะรู้ว่านิสัยของคุณผู้ชายและนิสัยของเธออาจจะไปกันไม่ได้ เข้ากันไม่ได้ หรือมีข้อขัดแย้งที่ ไม่สามารถที่จะทำให้มันลงตัว ทำให้มัน ไม่มีปัญหาได้นะคะ เธอจะรู้ว่า เมื่อกลับมาคบกันในสถานะของความเป็นแฟนนะคะ กลับมามีความสัมพันธ์ของความเป็นแฟนเนี่ย ปัญหาเดิมมันจะยังคงอยู่ และเธอก็จะรู้ว่า มันแก้ไม่ได้ เมื่อคุณไปง้อไปขอคืนดีกับเธอนะคะ เธอก็จะให้อภัยคุณค่ะ เวลาผ่านผ่านไปเนี่ย คนเราก็จะคิดได้เนาะ จิตใจของคนเราเนี่ย ก็จะค่อยๆคลายความโกรธความเกลียดหรือความรู้สึกที่ไม่ดีลง แต่ว่า เธอเนี่ยก็จะไม่ให้โอกาสคุณที่จะกลับมาเป็นแฟนเธอหรือมาคบกับเธออีก คุณจะเป็นได้แค่เพื่อนของเธอค่ะ และข้อสามค่ะ เธอ จะไม่ให้โอกาสคุณเลยค่ะ ไม่ให้อภัยคุณด้วย เธอจะไม่อยากเจอคุณ ไม่อยากพบเจอ ไม่อยากเห็นหน้า ไม่อยากพูดคุยเลยค่ะ ในกรณีนี้นะคะ มักจะเกิดในเคสที่ว่า คุณผู้ชาย เป็นฝ่ายผิด แล้วก็ผิดจริงๆ ผิดมากๆนะคะ ทำร้ายจิตใจเธอ บางคนอาจจะทำร้ายร่างกายด้วย ความโกรธหรือว่าความรู้สึก ของความที่เธอพยายามอดทนมาเยอะ คือผู้หญิงจะมีความอดทนสูงนะคะ อันนี้คือทุกคนน่า น่า น่าจะพอรู้แล้วนะ พอเข้าใจ เพราะว่าผู้หญิงโดยมากนะคะ เธอจะมีความอดทนสูงมากๆ เมื่อวันหนึ่งนะคะ มันถึงจุดที่เธอบอกว่าเธอไม่ไหว เธอทนมามากแล้ว เธอพอแล้ว บางครั้งเธออาจจะเจ็บปวดมาเยอะแล้ว เธอก็อาจจะ ตัดไปเลยค่ะ คือจบทุกอย่างจบจบไปเลยค่ะ จบแบบไม่อยากเจอ ไม่อยากเห็นหน้า ไม่อยากพูดคุย ในกรณีนี้นะคะ ต่อให้คุณผู้ชายเนี่ย ไปขอโทษเธอ ไปสารภาพผิด หรือไปขอโอกาส ไปอ้อนวอนเธอยังไงก็ตาม คุณผู้ชายจะไม่ได้รับโอกาสจากเธอเลยค่ะ เธอ จะ ปิดการติดต่อกับคุณไปเลย ไม่ต้องการเจอเจอกันเลย ไม่ต้องการให้คุณเข้าไป ในชีวิตของเธออีกแล้วนะคะ ก็ผ่านไปสำหรับ สาม ความรู้สึกของผู้หญิงนะคะ ที่เธอจะรู้สึกเวลาที่เธอเลิกกันไปกับแฟนเก่าแล้ว แล้ววันหนึ่งเนี่ย คุณผู้ชายที่เป็นแฟนเก่าอยากที่จะขอคืนดีกับเธอกลับมาขอคบกับเธออีกครั้ง คุณผู้ชายก็ต้องเตรียมใจไปด้วยนะคะ ว่าถ้าไปขอคืนดีกับเธอแล้วเนี่ย ผู้หญิงแต่ละคนนะคะ เขาจะคิดไม่เหมือนกันหรอกนะคะ บางคนก็จะให้อภัยคุณ บางคนเขาก็อาจจะให้อภัยแหละ แต่ว่าไม่ได้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะ บางคนก็จะไม่คุยเลยก็คือตัดไปเลย ก็หวังว่าหัวข้อที่ทิพย์นำมาพูดคุยในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่มารับฟัง แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับน้องที่มาขอคำปรึกษาจากทิพย์นะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพให้ดีให้แข็งแรงค่ะ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆค่ะ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดมือและก็บริเวณต่างๆที่เราสัมผัส เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนรอบข้าง วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย